ตาหลาน ตาหลานมาแฟชั่นครั้งแรกพี่น้อง เห็นบ่ อาคิน อาคินมาแฟชั่นครั้งแรกพี่น้อง
ที่มีคันนี้แหละ
อืม มาแฟชั่นครั้งแรกนะคะ ซุปตาน้อยของเรา คอยดูว่าจะสนุกสนานแค่ไหนพี่น้อง ตื่นเต้นหรือเปล่า เพื่อนอ่ะ ตื่นเต้น อาคินตื่นเต้น เพื่อนอ่ะ เพื่อนเห็นลูกโป่ง อาคินเห็นลูกโป่ง พาคินมาแฟชั่นครั้งแรกพี่น้องขา คินกับตา เฮ้ยพี่น้องมาเบิ่งในนี่คือเป็นตาแหล่ๆคักแท้แสงสีมันบ่ค่อยแจ้ง อาคินยังไม่ออกลาย อืม หืม หืม วอกแวกแล้วเห็นของเหมือนของเล่นเลยเมื่อกี้
โอ้ชนชน
เห็นของเหมือนของเล่นเริ่มวอกแวกแล้ว อาคินจะเห็นอะไรตื่นเต้นไหม เขากำลังย่างดีๆอยู่เขาบ้านดื้อดอก อาคินนั่งรถเข็น คิน ตาเข็น นั่งรถเข็น ไม่ไหว
ไม่ไหวอุ้ม
ไม่ไหวจะอุ้ม ไม่ไหวจะจูง นี่ไงขนมที่อาคินกินน่ะ มีสองร้านบ่
เออ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อ ถ้าอยากกินอีก
สองล้าน
มองหาอะไรลูก มองหาของกิน
กินจะกินอะไร ขนมมา
<laughs> อาชินขึ้นลิฟต์ครั้งแรก ไปแล้ว ไม่ให้ยืนเอง เย่ อาคินเย่ อาคินชอบอ่ะลูก คินชอบอ่ะ ชอบลิฟต์อ่ะ
อ่านนับก่อนชั้นไหน
คินชอบลิฟต์ ขึ้นอีกไหม เห็นตาแล้ว เห็นตาแล้ว <laughs> แต่ไม่สนใจ <laughs> โอ้ย ไปแล้ว มือเหลี่ยเมื่อสู ไปทีละอันสองอัน
กลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
วิ่งไล่แล้วไม่อยากกลับบ้านแล้ว ไป อุ้ยล้มล้มล้ม <laughs> วิ่งเล่นเฉย
ตกใจมันโทรศัพท์หาย
อืม ไปไปกลับกลับบ้านกันดีกว่า ไปหายายแบงค์กันดีกว่า ขึ้นบันไดขึ้นบันได อุ้มเอา อุ้มเอา อุ้มเอา
ไปแล้วนะไม่มีใครอยู่แล้วนะ
หกโมงแล้วลูกหกโมงเย็นแล้ว <laughs> เดี๋ยวอาคินอาคินจะขึ้นบันไดเลื่อน อาคินชอบ คินชอบบันได ไปแล้ว